oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
อ่ะมาที่เรื่องอีกหนึ่งศิลปินคุณผู้ชมเป็นทั้งศิลปินเป็นทั้งนักแต่งเพลงนะคะนั่นก็คือพี่ก้องห้วยไร่แล้วแต่งมาแต่ละเพลงนะดังทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นใส่ว่าสีบอทิมกั
อันนี้เขาแต่งให้คุณ
น ใส่ว่าอะไรล่ะจะมาแต่งให้ดิฉันทำไมล่ะ
<laughs> อ๋อละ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 
<laughs> เออแต่เพลงนี้คุณผู้ชมก็จำได้ใช่ไหมว่าคือแบบโด่งดังมากๆคนเอาไป
เออ ฮะ
cover เอาไปร้องเยอะมากๆเพราะว่าเพลงนั้นพี่ก้องเองก็ทั้งร้องแล้วก็แต่งเองด้วย
ใช่แล้วพี่ก้องห้วยไร่นี่เป็นศิลปินที่มากความสามารถจริงนะครับนอกจากทำงานเบื้องหน้าเบื้องหลังแล้วงานเพลงภาพยนตร์เป็นนักแสดงเล่นภาพยนตร์เล่นละครมีเยอะมากมายเลยครับคนก็สงสัยว่าเฮ้ยแต่งเพลงเก่งขนาดนี้เอ้าทำไมล่ะทำไมถึงไม่แต่งเพลงของตัวเองออกมาอีกคนจะได้แบบรอติดตามรอฟังเพราะว่าผลงานของก้องห้วยไร่เนี่ยโอ้เรียกได้ว่าตอนนี้ก็หายไปนานแล้วนะ
อืม ใช่แต่เจ้าตัวเขาเฉลยแบบนี้นะคุณผู้ชมล่าสุดว่าค่าจ้างแต่งเพลงของผมมันแพงครับ
อุ้ย
เออแต่งแต่ละเพลงล้านบวกบวกโอ้ย
ฮะ ค่าแต่งเพลงล้านบวกบวก
ใช่คุณผู้ชมแต่ฟังแบบนี้คุณผู้ชมตกใจปั๊บคุณผู้ชมต้องฟังต่อเจ้าตัวเขาบอกเขามีเหตุผลว่าทำไมค่าจ้างอ่ะมันถึงพุ่งไปแพงเบอร์นี้ไปฟังคำตอบดีกว่าค่ะ
เงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ เพราะว่าผมรักเพลงทุกเพลงที่ผมเขียนรักมากรักรักเพราะมันเป็นความรู้สึกผม ที่ผมจะถ่ายทอดออกไปผมกลัวเขาเอาความรู้สึกผมไป แค่ไปแลกกับเงินถ้าคุณเอาความรู้สึกผมไปใช้ด้วยความรู้สึกจริงๆอย่างเงี้ยก็เอาไปเลยถ้าถ้าจะบ้าบอหน่อยก็ คนมีตังค์อยากอยากร้องเพลง ให้ก้องเขียนเขายอมจ่ายอยู่แล้วล่ะแต่เขาเอาไปทำ อาจจะไม่ได้เต็มที่กับมันความเก่งมีเท่าเท่ากันแต่ความจริงใจใครจริงใจกว่าคนนั้นรอด อันนี้ความคิดผมนะความคิดผมนะแต่ไม่รู้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดผมเอาความจริงใจเข้าแลกว่าผมก็อยากจะอยู่ในวงการด้วยความจริงใจ
โหหล่ออะ ความจริงใจนี่ขนาดค่าแต่งเพลงแต่ละเพลงล้านบวกบวกนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกครับว่ามีคนเนี่ยมาจ้างพี่ก้องห้วยไร่เนี่ยเยอะเลยขนาดราคาขนาดนี้แต่เขาดูที่ความจริงใจ
ค่ะ อืม อืม
นะครับเหมือนกับช่องวันสามสิบเอ็ดของเรามีแต่ความจริงใจครับเพราะว่าพี่ก้องเขาก็น่ารัก
ค่ะ
<laughs> ให้มาแต่งเพลงให้กับช่องวันในละครเนี่ยพี่ก้องเขารับทันทีนะครับส่วนจะเป็นเพลงอะไรปล่อยเมื่อไหร่ยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ